นั่นก็คือจากทศวรรษสู่อนาคต แล้วก็ดูเหมือนว่าจะทิ้งโจทย์สำคัญเอาไว้หลายข้อในวิดีทัศน์ชุดนี้ ซึ่งทุกท่านก็คงจะได้ฟังแนวคิดมุมมอง แล้วก็อย่างที่ในวิดีทัศน์ ได้แนะนำนะคะว่าทุกท่านที่จะมาพูดแนวคิดต่างๆในวันนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในวงการสื่อสารมวลชนทั้งวิทยุและโทรทัศน์รวมถึงสื่อใหม่ต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นต้นทานความคิดที่จะนำไปใช้กันต่อไปนะคะลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญคุณวิสุทธิ์คมวัชรพงศ์นายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยขึ้นกล่าวเปิดงานในครั้งนี้ค่ะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่มีโอกาสต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานครบรอบ สิบ ปีของสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย ในชื่อที่ว่าจากทศวรรษสู่อนาคตนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สิบ สำหรับชีวิตคนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นก้าวสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ที่สดใสและก็มีอนาคตนะครับ สำหรับปีที่ สิบ ของสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย สิบ ปี อาจจะเหนื่อย พอสมควรทีเดียวต้องฝ่าฟันมากมายครับ กับเรื่องราวที่เข้ามาในตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ทั้งอำนาจที่มองไม่เห็น และอำนาจที่ปรากฏชัดเจนต่อผู้หน้าที่ผ่านมา เราฝ่าฟันกับการต่อสู้กันทางความคิดของคนในแวดวงสื่อ เราถูกท้าทายจากคำถามมากมายจากสังคม สิบ ปีก้าวผ่านพ้นมา อย่างน้อยก็เป็นบทพิสูจน์ว่าวิชาชีพแห่งนี้ องค์กรแห่งนี้ สามารถยืนหยัดได้ นะฮะก็ด้วยการพิสูจน์ว่าเราเป็นคนสื่อที่ทำงานเพื่อสื่อเพื่อวิชาชีพเพื่อสังคมจริงๆ สิบ ปีครับ ชื่อของสมาคม ยังยืนหยัดในเจตนารมณ์ที่จะทำเรื่องของการปฏิรูปสื่อให้เป็นสื่อของประชาชนอย่างแท้จริง สิบ ปีเรื่องของการพัฒนาคุณภาพคนสื่อ ให้สื่อมวลชนเป็นสื่อที่มีคุณภาพ สิบ ปีที่พยายามสร้างสรรค์คนรุ่นใหม่ที่กำลังก้าวสู่วงการวิทยุและโทรทัศน์ แน่นอนครับเส้นทางการเดินทางไม่สิ้นสุด และวันนี้ สิบ ปีที่ถึงเวลาต้องทบทวนสรุปบทเรียนแล้วก็เดินก้าวไปข้างหน้านะครับ สิ่งท้าทายมากมายทีเดียว เรื่องของสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้น เทคโนโลยีที่เกิดขึ้น การหลอมรวมสื่อ นะครับ เรื่องของสื่อใหม่ที่เข้ามาจะตั้งรับอย่างไรให้เท่าทัน จะปรับตัวอย่างไร กทช กสช ที่กลายเป็น กสทช กำลังเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็จะเดินหน้าต่อไป วันนี้เราก็จะมาหาคำตอบนะครับ เดินหน้ากันต่อไปด้วยคำแนะนำ ที่เราจะได้ยินจากวันนี้นะครับ ที่สุดแล้ววันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับ งานชิ้นนี้เกิดขึ้นได้ก็ด้วย สิบมุมมองที่จะเกิดขึ้นจากวิทยากรทุกท่าน สมาคมยืนอยู่ได้ก็ด้วยสมาชิกและก็คนในสังคมให้โอกาสวิพากษ์วิจารณ์และให้คำเสนอแนะ ขอบคุณท่านอดีตกรรมการท่านที่ปรึกษาทุกๆท่านครับที่ช่วยวางรากฐานสมาคมแห่งนี้ ให้มีรากฐานที่มั่นคงแข็งแกร่ง ขอบคุณปัญหาอุปสรรคนานับประการที่ทำให้เราแข็งแรงยิ่งขึ้น และวันนี้ ผมสัญญานะครับว่าภายใต้ความร่วมมือของคนข่าววิทยุโทรทัศน์ เราจะเดินต่อไปข้างหน้าด้วยความมั่นคง แข็งแรงมีเกียรติภูมิ กับบทบาทที่ยังยืนยันครับว่า จะมีเสรี รับผิดชอบต่อสังคม และก็ ดูแลสังคมนะครับภายใต้สื่อที่มีคุณภาพ เราไม่อยากเห็น สิบ ปี ที่ผ่านมาที่ต้องรายงานข่าวกัน ในสถานการณ์สู้รบที่คนไทยคนไทยรบกันเอง เราไม่อยากเห็นภาพที่บอกว่า มีสื่อเลือกข้างมีสื่อการเมือง เราอยากเห็นสื่อคุณภาพสื่อวิชาชีพ แล้วก็เราอยากเห็นภาพดีๆที่เกิดขึ้นพร้อมการปรับตัวนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ขอบพระคุณครับ